ก่อนอื่นนะคะครูก็ต้องขออัสสลามุอะลัยกุมนะคะสำหรับนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องรูปร่างโมเลกุลนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้า 177 นะคะหน้า 177 เนาะในหนังสือ ซึ่งรูปร่างโมเลกุลเนี่ยจะมีการสร้างพันธะก็คือมีการพิจารณาพันธะเนี่ยตั้งแต่3ธาตุ3อะตอมขึ้นไปอย่างเช่น A สร้างพันธะกับธาตุ B หรือว่าโมเลกุลก็คือ A B ห้อย2อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นต้นไปจะมีจำนวน 3 อะตอมขึ้นไป แต่ถ้าเป็น 2 อะตอมแบบมีตัวต้นกับตัวปลายแบบนี้เนี่ยแบบนี้ก็คือจะไม่เกิดรูปร่างโมเลกุลที่อยู่ในรูป 3 มิตินะคะสำหรับการทำนายนะคะ รูปร่างโมเลกุลเนี่ยจะใช้แบบจำลองการผลักนะคะของอิเล็กตรอนที่อยู่ในวงเวเลนซ์นะคะ หรือว่าอิเล็กตรอนที่ใช้ในการร่วมพันธะหรือว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ที่เราได้ เคย คุยกันมาแล้ว ต่อไปนะคะ สำหรับการพิจารณาแรงผลักของอิเล็กตรอนนะคะ มันจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือ 1 เลยก็คือจะเป็นแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะคะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเหมือนกับว่าเป็นการใช้ อิเล็กตรอนของตัวนี้ 1 ตัว ตัวนี้ 1 ตัวมาร่วมกัน ตรงนี้เขาจะเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะคะ ต่อไปอันที่2นะคะก็คือจะเป็นแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนที่เหลือที่ไม่ได้เอาไปสร้างพันธะกับธาตุอื่นนะคะตรงนี้แล้วก็ การพิจารณาเนี่ยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ถ้าสมมติว่ามันทำกับคู่โดดเดี่ยวด้วยกันเองเนี่ยก็คือแรงของมันเนี่ยจะมากกว่าอิเล็กตรอน คู่โดดเดี่ยวที่ทำ สร้างพันธะกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะแล้วก็มากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับคู่ร่วมพันธะนะคะ อันนี้ก็คือแรงที่เกิดขึ้นโอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 183 นะคะก็คือตรงนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ รูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์นะคะ ตัวอย่าง รูปร่าง โมเลกุล โคเวเลนต์ มาดูการพิจารณาอันแรกนะคะ ปกติรูปร่างนะคะมันขึ้นอยู่กับก็คือการพิจารณาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง การพิจารณา การพิจารณานะคะ จะเน้นไปที่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ที่เป็นของอะตอมกลาง ที่เป็นของอะตอมกลาง เน้นตรงนี้นะคะ เน้นตรงนี้ ที่เป็นของอะตอมกลาง ที่เป็นของอะตอมกลางนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ สำหรับตัวอย่างแรกเนี่ย อย่างเช่น ก็คือจากสูตรเลยนะคะ ก็คือจะเป็นธาตุ A นะคะ สร้างพันธะกับธาตุ B ที่มีอะตอม 2 ตัว ก็คือรวมกันก็เป็น 3 ตัวนะคะ ซึ่งธาตุ A ก็คือครูจะให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็สร้างพันธะกับธาตุ B ที่เป็นธาตุที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็คือธาตุนี้เนี่ยจะไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่เลยนะคะ ซึ่งมุมตรงนี้เนี่ยก็คือนักเรียนต้องจำว่าเป็นมุม 180 องศานะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างธาตุ BeCl2 นะคะ การพิจารณาเนี่ยเหมือนกับว่าธาตุ Be นะคะเป็นอะตอมกลาง เดี๋ยวแป๊บนึง Be นะคะเป็นอะตอมกลางใช่ไหม ซึ่ง Be เนี่ยมันอยู่หมู่ไหนคะ Be อยู่หมู่ไหนรู้ไหม Be เนี่ยจะอยู่หมู่ 2 หมู่ 2 แปลว่ามันสามารถมีอิเล็กตรอนได้ 2 ตัวใช่ไหม แล้วก็ Cl จะอยู่หมู่ 7 นะคะ ก็คือจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือ 7 ตัว เสร็จแล้วการสร้างพันธะตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะไม่เป็นไปตามกฎออกเตตนะคะสำหรับธาตุตัวตรงกลาง แต่ว่านี่ก็คือให้พิจารณารูปที่เราเห็น ซึ่งไอเมื่อ Cl เนี่ยมันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ 7 ตัว แปลว่ามันต้องการอีก 1 ตัวที่จะใช้ในเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎออกเตตใช่ไหมแปลว่าเราก็ใส่ปกติแบบนี้เลยใส่ของ Cl ให้ครบ 7 อันนี้ก็คือรูปร่างที่ได้ตอนแรกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอามาเขียนให้อยู่ในรูปโครงสร้างแบบเส้นหรือว่าแบบ3มิติเนี่ย ก็คือมันจะได้เป็น Be ตรงนี้เป็นเกิดพันธะ เกิดพันธะ แล้วก็ Cl Cl ซึ่งนักเรียนดูที่อะตอมกลาง ซึ่งที่อะตอมกลางตัวนี้เนี่ยมัน ไม่เหลือ ก็คือไม่เหลือหรือว่าไม่มีอิเล็กตรอน คู่โดดเดี่ยวเลย คู่โดดเดี่ยว มันไม่เหลือเลยสักตัวหนึ่ง แปลว่าเมื่อมันมีแรงเมื่อเกิดการสร้างพันธะเนี่ยก็คือมันจะไม่มีแรงกระทำอย่างอื่นก็คือได้เส้นตรงก็คือเส้นตรงเลยแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีแรงอื่นมากระทำ อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะอันนี้ก็คือกรณีที่มีแรงอื่นมากระทำนะคะอย่างเช่นธาตุ A ธาตุ A เนี่ยอันนี้เมื่อกี้อันนี้เขาจะเรียกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เขาจะเรียกว่า เส้นตรงนะคะ เส้นตรงนะคะหรือว่า linear นะคะ หรือว่า linear นี่ก็คือชื่อของมันนะคะถ้าเป็นในรูปแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเส้นตรงหรือว่า linear ต่อไปถ้าเป็นกรณีที่2อย่างที่ครูบอกนะคะก็คือจะเป็น กรณี เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้แต่ว่าอะตอมกลางเนี่ยมันมี อิเล็กตรอน เหลืออยู่ แบบนี้แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่ ปึ๊บ ก็คือลักษณะมุมตรงนี้นะคะ มุมของมันตรงนี้เนี่ย มุม อันนี้เขาเรียกว่า มุมงอนะคะมุมงอ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างเป็นธาตุ SO2 นะคะอันนี้ สร้างพันธะกับ ออกซิเจน อันนี้ก็จะเป็นรูป3มิตินะคะ หลักอันนี้นะคะรูปร่างโมเลกุลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปพิจารณาที่ว่าเป็นไปตามกฎออกเตตหรือว่าไม่กฎออกเตตนะคะนักเรียนลองดูสังเกตที่อะตอมกลางนะคะซึ่งอะตอมกลางตัวนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่เป็นไปตามกฎออกเตตเลยอันนี้ก็มันไม่เป็นใช่ไหมอะตอมกลางเมื่อกี้อันนี้ก็ไม่เป็นนักเรียนดูอะตอมกลางของถ้าเป็นของออกซิเจนออกซิเจนก็คือจะเป็นไปตามกฎออกเตตนะคะแต่ว่า S ซัลเฟอร์เนี่ยเห็นไหมนักเรียนเห็นอิเล็กตรอนของมันไหมว่ามันมีอิเล็กตรอนก็คือเกินไอแปลว่าไอตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นไปตามกฎออกเตตนะคะ กรณีนี้แต่ว่าพอพิจารณาปุ๊บเห็นไหม S เนี่ยมันมีอิเล็กตรอนตรงนี้ก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันจะมีแรงความแรงที่จะไปผลักแขนหรือว่าผลักพันธะคู่โดดเดี่ยวมากกว่าอ่ะแปลว่าเมื่ออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะทำให้แขนจากที่ตั้งตรงเหมือนกรณีนี้เนี่ยก็คือหักลงมาอ่ะตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นเขามีชื่อเรียกว่ามุมงอนะคะ มุมงอหรือว่าตัว V นะคะ ชื่อของมันก็คือ bend นะคะ bend อ่ะ bend อันนี้ก็คือชื่อในกรณีที่2อ่ะต่อไปเราไปดูอีกถ้ากรณีที่มันไม่ได้อย่างเช่น A B 3อ่ะก็คือลักษณะก็คือ A จะเป็นตัวตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็จะเกิดการสร้างมุม B แบบนี้ซึ่งในรูปร่างแบบนี้ที่จริงอ่ะเราต้องจำเองอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง B C L 3 นะคะB เนี่ยจะอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้ว B ก็คือมันจะอยู่หมู่3อ่ะซึ่งหมู่ 3 เนี่ยมันก็จะมีอิเล็กตรอน 3 ตัวที่จะไปสร้างกับ Cl Cl แล้วก็ Cl อ่ะซึ่งมันก็อันนี้ก็คือรูปของมันที่ได้ ซึ่งมุมตรงนี้ก็ 120 องศานะคะอ่ะตรงนี้ก็คือเขาจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมแบนราบ หรือว่า trigonal planar นะคะ trigonal planar นี่ก็คือรูปร่างที่เกิดขึ้น ซึ่งไอ้พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่เลย มันจะไม่เป็นไปตามกฎออกเตต แล้วก็เวลาพิจารณาก็คือให้พิจารณาที่ตัวอะตอมกลางเท่านั้นนะคะ ในเรื่องนี้อ่ะมันเนื้อหาเนี่ยมันจะอยู่ในหน้า 183 ถึง 184 นะคะ ให้นักเรียนลองไปวาดลองไปฝึกดูนะคะ อันนี้ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูก็ต้องขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อันนี้ก็คือได้พอรู้บ้างนะคะ ว่ารูปร่างลักษณะของมันเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็รูปร่างชื่อต่างๆเนี่ยก็คือนักเรียนต้องจำนะคะ อันนี้ก็คือพื้นฐานเลยก็คือถ้าไม่จำก็คือมันก็น่าจะไม่เข้าใจต้องจำก่อน แล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็เราก็จะเข้าใจมันไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้จะเป็นรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์นะคะแบบ 3 มิตินะคะ ซึ่งจำไว้เลยว่ามันจะไม่ค่อยเป็นไปตามกฎออกเตตแล้วก็มันจะมีธาตุอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็ต้องขออัสสลามุอะลัยกุมค่ะ